สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์ จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ set Index เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของการเกิดเป็นตัว small black candle นะครับ small black candle นั้นเขาอยู่ในหนึ่งในหกแท่งนะครับของกลุ่มของแท่งเทียนนะครับที่อยู่ในระดับของแฟลตนะครับก็เลยใช้หัวข้อนะครับก็คือผมเลือกมีความผันผวนก่อนนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการต่อรองระหว่างตัวแนวรับแนวต้านนะครับ set Index เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาจะผันผวนไว้ให้นะครับ ท่านจะเห็นนะครับในระหว่างวันมีบวกแล้วก็มีลบมีบวกแล้วก็มีลบนะครับ เป็นลักษณะความผันผวนเกิดขึ้นนะครับ ในกรอบที่เราวางแผนการนะครับ ก็คือตัวเลขของด้านล่างนะครับผมวางแผนไว้แถว หนึ่งห้าหนึ่งห้า set ทำไว้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็แนวต้านใช้ หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าสามเจ็ด นะครับ set ทำไว้ที่ หนึ่งห้าสามสาม นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ปิดทรงตัวออกข้างไปนะครับ ปิดที่บริเวณแถวแถวบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยประมาณนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index ในวันนี้นั้นมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ เราก็ไปดูแท่งเทียน แท่งเทียนเป็นลักษณะเป็นตัว small black candle เป็นแท่งที่สองนะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับเป็นมีตัวบางท่านใช้คำว่าตัวตัว star ก็ได้ บางท่านใช้ตัว small black ก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดนั้น เจ็ด แท่งนะครับ เจ็ด แท่งนั้นอยู่ในตระกูลของแฟลตนะครับ ก็คือออกข้างๆนั่นเองนะครับ บางท่านอาจจะใช้คำว่าตัว pennant หรือว่าสามเหลี่ยมขนาดเล็กก็ได้นะครับเมื่อเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับตัวการพิจารณานะครับ เมื่อวานนี้ดัชนีปิดบวกก็จริงนะครับ แต่ว่าเรื่องของปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายลดลงนะครับดัชนีปิดบวกนะครับ แต่ว่าตัวจำนวนหุ้นบวกจำนวนหุ้นลบนั้นเริ่มคละกันนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปของวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ก็ยังไม่ได้ไล่ราคาอะไรอยู่ดีนะครับ เป็นตัวการพิจารณาของฐานอยู่ในกรอบของแนวรับเป็นหลักก่อน หรือว่าการอ่อนตัวพิจารณาตามแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับ ตัวเลขนะครับอยู่แถว หนึ่งห้าหนึ่งหกขีดหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ ส่วนแนวต้านนั้นผมใช้ตัวเลขแถว หนึ่งห้าสามสาม หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับ เมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวไปอยู่ที่ set Fifty จะได้ค่าจากกับเท่าไหร่นะครับ ตัวของ set Fifty จะได้ค่าอยู่แถว เก้าสี่ศูนย์ เก้าสามห้า นะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็แนวต้านนั้นใช้ตัวเลขแถว เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหก ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนั่นเองนะครับก็คือกรอบโดยรวมก็ยังเป็น trading range อยู่ในกรอบนั่นเองนะครับ มาดูการข้อสรุปมันคืออะไรนะครับ ข้อสรุปนั้นการเกิดเป็นตัว small black candle เป็นแท่งที่ สอง แต่ว่าอยู่ในกลุ่มของ เจ็ด แท่งที่อยู่ในกลุ่มของแท่งเทียนนะครับทำให้เกิดเป็นลักษณะของการ trading range นะครับก็คือเหมือนคล้ายๆ ลงซื้อขึ้นขายปกตินะครับตัวเลขของแนวรับนะครับอยู่แถว หนึ่งห้าหนึ่งหกขีดหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็แนวต้านใช้ หนึ่งห้าสามสาม หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับเมื่อนำ set Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ time frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น day trade ก่อนนะครับคนที่เล่น day trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่การสร้างเงื่อนไขนะครับวันนี้ผมสร้างเงื่อนไขก็คือเอ่อเนื่องจาก หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาเราเช็ค สอง ครั้งใช่ไหมครับครั้งแรกที่เราเช็คก็คือแถว หนึ่งห้าสามเจ็ด ซึ่งเขา test ไว้ให้นะครับครั้งที่ สอง ก็คือเมื่อวานนี้นะครับอยู่แถว หนึ่งห้าสามสาม นะครับแล้วก็จะเห็นว่ายอดสูงเขาลดลงนะครับขณะที่ตัวของ set fifty นั้นยอดสูงพอๆกันนะครับแสดงว่า set fifty นั้นเขาแข็งแรงกว่าอยู่ขาหนึ่งนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับก็ในการพิจารณาก็ยังพิจารณาในด้านของการต่อรองตามแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับมาดูการสำหรับคนที่เล่น weekly chart นะครับ weekly chart นั้นของท่านตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับเราเข้าสู่สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวที่เป็นแท่งเทียนที่เป็นเชิงบวกนะมีอยู่ประมาณ สามสี่ แท่งนั่นเองนะครับทำให้กรอบในการพิจารณาก็ยังคงเป็นลักษณะการต่อรองแบบเคี้ยวๆของท่านต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับ moving average นั้นเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่ สาม เส้นนะครับเส้น สิบ เส้น ห้าสิบ แล้วก็เส้น สองร้อย นะครับเมื่อวานนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เขาพยายามเช็คอยู่ที่บริเวณเส้น สิบ นะครับแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ไม่ให้หลุดนะครับแต่ว่าตัวแท่งเทียนเป็นแท่งที่เป็นลักษณะ body ที่ยังไม่แข็งแรงมากนักนะครับทำให้ตัวการคนที่เล่นเส้น สิบ ของ moving นั้นยังคงทั้งเป็นแนวรับด้วยแล้วก็เป็นจุด stop ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นั้นยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ท่านกดเข้าลงมาจาก Overbought ใช่ไหมครับพวก Fast Sto Slow Sto ที่กดกดลงกดลงกดลงแล้วก็กดเข้าลงมาดังนั้นเหลือตัวการกลับตัวของแท่งนั่นเองว่าถ้าทำตัวดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเข้าไปใหม่นะครับมาดูการอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับคนที่เล่นใช้แกนศูนย์เป็นหลักนะครับแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานะครับอย่างเมื่อวานนี้ของเราใช้ตัวตัวท็อปตัว บี อี เอ็ม นะครับตัว บี กิม ตัวของปตทสผคอยพยุงไว้ให้นะครับของตลาดก็อาจจะใช้อีกชุดหนึ่งแล้วก็กดอีกอันหนึ่งพวกราชบุรีเอ็กโกเขาก็กดไว้ให้เหมือนกันนะครับในส่วนของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็มี ที เอส อี อันนั้น Global เอส ซี จี พี นะครับ บี เอ็ม โอ อาร์ นะครับ บี กิม เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีตัวที่เอ่อที่กดอ่านนะครับ Echo ราชบุรีสบายนะครับ เอฟ วี ซี ที ที เอ เอส จี ซี ที เค เอส แต่บางตัวไม่ค่อยมีผลนะครับ แต่คอยกดไว้ให้นะครับ ใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับในเรื่องของบริเวณแนวรับแถวเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันนะครับ เมื่อหลุดที่บริเวณ หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะครับจะมี room ในการอ่อนตัวอยู่แถว หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนแนวต้านใช้ หนึ่งห้าสามสาม หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการพิจารณาก็จะเป็นการต่อรองราคาตามที่ที่กำหนดตามแนวรับมากกว่านะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับตราบใดยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันก็ยังมี room เก็งกำไร แต่ว่าเมื่อไหร่ที่หลุดนั้นท่านในกรณีที่ short เป็นนะครับก็กดเขาลงมานะครับก็จะมีตัวเลขของบริเวณแนวรับที่กำหนดเหมือนกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัวของ บี เอ็ม นะครับราคาหุ้นถูก recommend เป็นระยะขึ้นมานั้น ตัวเลขถัดไปอยู่แถว เก้าจุดสองห้า เก้าจุดสี่ ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า แปดบาทเจ็ดสิบ นะครับถัดมาเป็นตัว บี กิม นะครับก็ราคาหุ้นอยู่ในช่วงที่สำคัญนะครับกำลังทดสอบด้านซ้ายมือของเขานะครับการ test บริเวณเส้น trend line เหมือนกันนะครับอยู่แถว สามสิบแปดจุดห้า สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สามสิบห้าบาทห้าสิบ นะครับถัดมาเป็นตัว เอส ซี จี พี นะครับมีลักษณะของการสร้างไหล่ขวาขึ้นมานะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถึง สี่สิบสองบาทห้าสิบ ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สามสิบแปด บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวของ โอ อาร์ นะครับพยายามที่จะเป็นการเอ่อ slope เอ่อ slope up ขึ้นไปนะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว ยี่สิบสองจุดสอง ยี่สิบสองจุดห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับวันนี้ผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับ สวัสดีครับ